สบายดีทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้เขาพาทีมงานเขามาเที่ยวเนาะแน่นอนนะเนาะเฮาเทศพากันเทศบอกเนาะเดี๋ยวนําจะแจกเงินแห่งให้กับทีมงานแนละ้วตอนนี้แจกไปแล้วเนาะเหลืออ,นะจจอยู่521เนาะนําจะจูงไว้อยู่21เหรียญเด้อนนะําจะแจกประมาณอนะีก500เนาะเดี๋ยวสิแจกให้มาเตอร์เนาะอ่ะเดี๋ยวเข,ข้า QR เลยมาเตอร์มาอ่ะ,<า>อะเดี๋ยวสแกนให้เบิ่งเลยเนาะอ่าปั๊บอ่ะ,อะแจกเลยเนาะมาเตอร์ให้350ร้อาสไปโอเคนะอ่า อ่ะเดี๋ยนาะดอนไปป๊อปเนาะอนินมัตเตอร์เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวสามร้อยห้าสิบเด้อเดี๋ยวขอบ้างละฮะธุรกรรมนิดนึงโอ้ชัวเป็นเงินหิ่งเนาะเงินให้มาป๊อปสิ่งไรอ่าโอนให้โอจินเด้ออ่ะสองเอเบสใส่ป๊อปโอนเลยอ่าเนี่ยสามร้อยห้าสิบเยนทีเด้อสำเร็จไปเนาะเออ่ะนี่ยสามร้อยห้าสิบโอเคเนาะสิงไรไพ่ที่ อยากได้เงินเฮงเนาะหรือว่าอยากจะห่วมเป็นส่วนหนึ่งในของทีมงานเอบซีเขาของเขายิานดีต้อนรับเนาะลองเบิกเนาะว่าอาชีพเขดท,ที่คนอื่นเขดแล้วบบสําเร็จคอยเซวะเอบีซีคอมมูนิตี้เขาจะพาเจ้าสําเร็จจากการเขดแน่นอนเดี๋ยวมือเขาจะแจ้งอีกเนาะให้ครบเบิร์ทุกคนเลยทีมงานเถาเนาะแมือทอเซดใหม่เด้อมือททนอ okay, ี้เาเซดไปละเนาะโอเคนาะก็มุ่งซึกดีใจเนาะที่ได้รับรางวัลในมือนี้เนาะก็คือว่าเป็นแก๊สลายเนาะที่อาจารย์นำเพิ่นได้มอบรางวัลให้ก็เป็น อ,อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เอินเทศบวกแล้วก็มาแจ้คให้ทีมงานเนาะซึ่งผู้ใดจะเป็นคนโชคดีในต่อไปติดตามไว้เนาอะ,อะสำหรับเมื่อนี้ก็ครอบใจหลายๆอ่ะแล้วเจอกันเด้อไผสี่ยักเทตเนาะถ้าหาทีมงานเท่าเไเด้พร้อมศึกษาบ๊ายบาย